สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ แอดมินมีแนวทางมาฝากเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ 21 มกราคม 65 นะครับ สำหรับหวยลาววันที่ 21 มกราคม 65 นะครับ เราได้เลขเด่น 2 ตัวคือเลข 0 กับเลข 3 นะครับ <coughs> มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ว่าจะออกตรงตามที่เรานะคำนวณได้หรือไม่นะครับ ชุด 3 ตัวตรงนะครับ 138 738 แล้วก็ชุด 6 หางเด่นเน้นฟันเจาะนะครับ ประกอบด้วยตัวเลข 41 37 15 38 50 แล้วก็ 17 นะครับ อย่าลืมกดติดตาม <coughs> นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดจากแนวทางเด็ดๆ จากแอดมินเป็นประจำทุกวัน แล้วก็เป็นประจำทุกงวดด้วยนะครับ สวัสดีครับ